มาดูข้อ สามสิบสาม นะครับ โจทย์ให้ตัวฟังก์ชันมาแต่เป็นตัวอนุพันธ์นะ มาสองกรณี เราก็เริ่มวิเคราะห์ทีละกรณี มาดูกรณีที่หนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ กรณีที่หนึ่งก็คือ f dash x นะครับ เท่ากับ x เมื่อ x น้อยกว่าหนึ่ง หนูก็อินทิเกรตมานะครับ อินทิเกรต x กำลังหนึ่งก็ได้ x กำลังสองบวกสอง เอ่อ x กำลังสองส่วนสองนะ แล้วบวก c ขออนุญาตเขียนเป็น c หนึ่งก่อนละกัน เพราะเดี๋ยวมันมีสองกรณีนะ มันจะมี c สองตัวเป็นคนละตัวกัน บังเอิญว่านะ f ศูนย์เท่ากับศูนย์ ตรงเนี้ยคือ x เป็นศูนย์ มันอยู่ในเงื่อนไข x น้อยกว่าหนึ่ง พี่ก็แทนค่าได้เลย f ศูนย์นะ ศูนย์กำลังสองส่วนสองก็ได้ศูนย์ f ศูนย์เท่ากับศูนย์ ก็แปลว่า c หนึ่งเป็นศูนย์ ถ้า c หนึ่งเป็นศูนย์ แปลว่า f(x ก็เหลือแค่ x กำลังสองส่วนสองนะ จบ อันนี้คือกรณีแรก คราวนี้เรามาดูกรณีที่สองบ้าง กรณีที่สองคือ f dash x เท่ากับ x ลบหนึ่ง ก็ต่อเมื่อ x มากกว่าหนึ่ง เราก็อินทิเกรตเหมือนกันได้ f(x เท่ากับ x กำลังสองส่วนสองลบ x แล้วบวก c สอง แต่ c สองตอนนี้ยังไปไม่ได้ เพราะเงื่อนไขที่โจทย์ให้มามันใช้เฉพาะตรง x เท่ากับศูนย์นะ ไอ้เงื่อนไข f ศูนย์เท่ากับศูนย์เนี่ย มันเอาไปใช้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะ เพราะ x เป็นศูนย์เนี่ยถือว่าค่า x น้อยกว่าหนึ่ง แต่กรณีสอง x มันมากกว่าหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องหยุดก่อน ยังหา c สองไม่ได้นะครับ พี่ขออนุญาต โอ้ แป๊บนึงนะ นี่ พี่ก็มาใช้ตรงนี้ ตรงว่าฟังก์ชันต่อเนื่องบนเซตจำนวนจริงนะ พูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือต่อเนื่องทุกจุดนั่นแหละ ถ้าต่อเนื่องทุกจุดแล้วตรงรอยต่อของฟังก์ชันก็ต้องต่อเนื่อง บางคนก็จะงงคำว่ารอยต่อของฟังก์ชันคืออะไร ก็คือตรงที่ฟังก์ชันมีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ จากสมการนี้จะเห็นเลยว่ารอยต่อของฟังก์ชันคือตรง x เท่ากับหนึ่งนะครับ พี่ก็เริ่มเลย เพราะว่าฟังก์ชันต่อเนื่อง ที่จุด x เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นลิมิต f(x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านบวกย่อมเท่ากับลิมิต f(x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านลบ แทนค่าเข้าไป x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านบวกก็คือ x มากกว่าหนึ่ง x มากกว่าหนึ่งก็คือตัวเมื่อกี้ที่เราหาค้างไว้ x กำลังสองส่วนสองลบ x บวก c สอง ส่วน x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านลบ ก็คือ x น้อยกว่าหนึ่งก็สามารถใช้ตัว x กำลังสองส่วนสองตัวนี้ได้เลย ทันปะแทนหนึ่งเข้าไปหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งบวก c สองเท่ากับแทนหนึ่งเข้าไปเป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองตัดหนึ่งส่วนสองก็ได้แล้วครับว่า c สองเท่ากับหนึ่ง นะพอหนูได้ c สองเท่ากับหนึ่งก็แทนเข้าไปในนี้ปึ้ง เพราะฉะนั้น f(x ของหนูก็สมบูรณ์แบบแล้วก็เป็น x กำลังสองส่วนสองลบ x บวกหนึ่ง โจทย์ถาม f สอง นะมันอยู่กรณีสองเพราะว่าเลขสองมันมากกว่าหนึ่ง f สองก็เป็นสองกำลังสองส่วนสองลบสองบวกหนึ่ง นะสองลบสองหมดสุดท้ายก็ตอบหนึ่งนั่นเอง นะต้องถือว่าไม่ยาก เป็นโจทย์ระดับกลางเท่านั้นครับสำหรับข้อสามสิบสามอ้าวผ่านไป